รถถัง T54 รถถังหลักยุคสงครามเย็นจากสหภาพโซเวียต ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้มีความทนทาน เรียบง่าย และซ่อมบำรุงได้รวดเร็วในสนามรบจริง T54 ใช้โครงสร้างเหล็กกล้าเชื่อมทั้งคัน พร้อมป้อมปืนทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ ความหนาเกราะด้านหน้าเฉลี่ยกว่า 100 มิลลิเมตร ช่วยรับแรงปะทะจากกระสุนต่อต้านรถถังได้ดีในยุคนั้น อาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตร D10T ที่ให้พลังทำลายสูง ยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะ กระสุนแรงระเบิด และกระสุน Heat Ignited นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกน 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลประจำป้อม 12.7 มิลลิเมตรสำหรับสกัดเป้าหมายทางอากาศระดับต่ำ T54 ใช้เครื่องยนต์ดีเซล V55 ขนาด 12 สูบ กำลัง 580 แรงม้า ให้ความเร็วสูงสุดประมาณ 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ต่อถังเชื้อเพลิง หรือมากกว่าเมื่อเติมถังเสริมด้านหลัง ช่วงล่างแบบ torsion bar 5 ล้อวิ่งตีนตะขาบ ทนทานต่อโคลน น้ำ และสภาพภูมิประเทศที่สมบุกสมบันทำให้มันถูกใช้งานทั่วโลกยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ ด้วยความง่ายในการซ่อมแซม ความอึดในทุกสภาพสนามรบ และพลังการยิงที่เชื่อถือได้ ทั้งหมดนี้ทำให้ T54 กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกผลิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ และยังคงปรากฏตัวในหลายกองทัพจนถึงปัจจุบัน